ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะในวันนี้ ในหัวข้อ ฆราวาสธรรม มีอยู่4ข้อ4ประการ ในปัจจุบันนั้น เราจะเห็นว่า หลายคู่ครอง ที่ล้มเลิกจากกันไปหย่าร้างจากกันไป เกิดขึ้นในสังคมมากมาย เรื่องที่จริงแล้ว ในทางพระพุทธศาสนานั้น มีหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าฆราวาสธรรม4ประการ ซึ่งเป็นหลักธรรมะของผู้ครองเรือน หรือว่าเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ตามคดีโลก ถ้าบุคคลใด หรือว่าหญิงชายคู่ใด เมื่อมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว ได้ยึดเอาหลักฆราวาสธรรม4ประการนี้ไปปรับใช้ ในการดำรงชีวิตคู่ก็จะทำให้เกิดความราบรื่น จนได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ตามคำโบราณ ในฆราวาสธรรม4ประการนั้น มีอะไรบ้าง ประการที่1กล่าวถึงสัจจะ สัจจะแปลว่าจริง แปลว่าตรง แปลว่าแท้ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อหญิงและชายได้ตกลงที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน สิ่งแรกที่จะต้องมีให้กัน ก็คือต้องมีความจริง ให้กันและกัน เรียกว่ามีความจริงใจต่อกันและกัน มีสัจจะต่อกันและกัน จึงจะทำให้ชีวิตคู่นั้น เกิดความราบรื่น เราจะเห็นว่าบุคคลบางคู่ คู่ชีวิตบางคู่ ที่หย่าร้างกันไปนั้น เพราะเกิดจากการขาดสัจจะ คือความจริงต่อกัน พูดก็พูดเท็จ โกหกหลอกลวง ไม่นำมาซึ่งความจริงต่อกัน เพราะฉะนั้นธรรมะข้อที่1สำหรับการครองเหย้าครองเรือนของหญิงชายที่มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้น ก็คือต้องมีสัจจะคือมีความจริงต่อกัน จริงทั้งกาย จริงทั้งวาจา และจริงทั้งจิตใจ ประการที่สองในฆราวาสธรรม กล่าวถึงธรรมะ ธรรมะนี่คือการฝึกตนคือการข่มตน คือการฝึกจิตใจของตน แต่อาตมาอธิบายให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นได้เข้าใจง่ายว่าธรรมะนี่คือการฝึกตน หญิงถูกเลี้ยงมา อีกลักษณะหนึ่ง ชายถูกเลี้ยงมาอีกลักษณะหนึ่ง แต่เมื่อมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว จะต้องปรับเข้าหากัน เรื่องบางเรื่อง ที่เคยใช้ชีวิตที่เคยกระทำ ในคราวที่ยังไม่มีชีวิตคู่ เมื่อมาใช้ชีวิตคู่แล้วจะทำแบบเดิมไม่ได้ก็ต้องปรับ หรือเรียกเป็นภาษาร่วมสมัยว่าจูนเข้าหากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วธรรมะก็คือการฝึกตนคือการปรับตนเข้าหากัน เพื่อให้การใช้ชีวิตคู่นั้นเป็นไปโดยความ ราบรื่น นี่คือฆราวาสธรรมข้อที่สอง ข้อที่สามคือขันติ ขันติคือความอดทน มีคำที่เขาเปรียบบอกว่าการใช้ชีวิตคู่ของสามีภรรยานั้นก็เปรียบเหมือนลิ้นกับฟัน ที่ย่อมกระทบกันบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีขันติ คือความอดทน มีความอดทนอดกั้น ในการใช้ชีวิตคู่นั้น ก็จะทำให้เกิดความ ราบรื่น จนได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนั่นเอง ในข้อที่4ในฆราวาสธรรมกล่าวถึงจาคะ จาคะคือการแบ่งปัน ทั้งสอง ชายก็มี ผู้เป็นสามีเนี่ย ก็มีบิดามารดา มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีพี่มีน้อง ผู้เป็นภรรยาก็มีพ่อแม่มีพี่มีน้อง เพราะฉะนั้นแล้วทรัพย์บางอย่าง สิ่งของบางอย่างที่เกิดในเหย้าในเรือน บางทีผู้เป็นสามีเอาไปให้ พ่อแม่ของเขา เราในฐานะผู้เป็นภรรยาก็ต้องเห็นดีเห็นงามด้วย หรือบางครั้งผู้ที่เป็นภรรยาของเรา แบ่งปันทรัพย์ที่หามาได้ในเหย้าในเรือนของเราไปให้กับ พ่อแม่พี่น้องของเขา เราก็ต้องเห็นชอบด้วย ถ้า ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เห็นชอบ เป็นคนตนีเหนียวแน่น ไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในฆราวาสธรรมนี้มีอยู่4ข้อ4ประการ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาจึงฝากเป็นข้อคิดเพราะเห็นหลายคู่ หญิงชายได้ตกลง ที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากัน ถ้าท่านทั้งหลาย นำหลักฆราวาสธรรม ธรรมะสำหรับผู้ครองเรือน ทั้ง4ข้อ4ประการ ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิต ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของท่านนั้น เป็นไปโดยความเรียบร้อย ทั้ง4ข้อนั้นก็มีสัจจะ1คือต้องมีความจริงต่อกัน2ธรรมะคือการปรับ คือการฝึก ปรับตนเข้าหากัน เรียนรู้กันและกัน3คือขันติคือมีความอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน4คือจาคะคือมีการเสียสละแบ่งปันซึ่งกันและกัน เมื่อท่านทั้งหลาย นำหลักธรรมทั้ง4ข้อไปใช้ในการดำเนินชีวิตคู่ ของสามีภรรยา หญิงชาย ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของท่าน ดำเนิน ไปด้วยความเรียบร้อย จนได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรตามคำโบราณ ธรรมะวันนี้ขอเจริญพร